ตลาดอ่ะอืมเพราะมันน่าจะมาต่อยอดที่ใช้ได้ง่ายกว่าไงเพราะถ้ากลับไปเรียนเศรษฐศาสตร์อีกรอบมันรู้สึกแบบ
เรียนไปไหมวะ
คือเศรษฐศาสตร์อ่ะมันถ้าไม่ได้อยากเป็นนักวิจัยหรืออยากเป็นนักการเมืองหรืออยากเป็น แบบคนที่อยู่ในฝ่ายการเงินหลักของประเทศอะไร <laughs> ก็ไม่รู้สึกว่าต้องไปเรียนไง
ไม่รู้สึกว่า
คือเรียนเป็นพ่อค้าดีกว่า
ผมเรียนเศรษฐศาสตร์พื้นฐานแล้วก็ไว้ด่าไอ้พวกที่ชอบมาแบบว่าด่าเศรษฐศาสตร์นู่นนั่นแล้วเราก็จะเอามีดไปเสียบเอามีดไปเสียบมันนะ
เออชอบมั่วไอ้เหี้ย
แล้วก็เดินไปเหมือนเอามีดเสียบในเรื่องแบบไซโคจึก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 อะ
เออ เออแต่ เออแต่กูชอบแบบที่ที่ไอ ไอคุณอะไรนะ ชื่ออะไรวะคุณมิ่งขวัญ
อ๋อ
อภิปรายไม่ไว้วางใจแม่งเห็นเป็นภาพเลยนะเว้ย
ลุงมิ่ง ไม่ใช่เป็นภาพแกเอาภาพมาให้เห็นไหม
คือมันมองเห็นว่าเออตรงนี้รั่ว
ชอบอ่ะ
เออตรงนี้แม่งรั่วเยอะจริงอันนี้รั่วคือตอนเนี้ยกูขายปตทที่มันเป็นพลังงานออกไปหมดแล้วอะ
ง่ายๆอืม
แล้วกูจะรอซื้อ โอ อาร์ ตอนเนี้ย
อืม
ในจังหวะที่ มันสมเหตุสมผลที่สุด
เดี๋ยวก็ลงเรื่อยๆเปื่อย
อืมเนี่ยรอมันลงสัก แบบวีคสองวีคติดติดกันแล้วค่อยซื้อ
ๆอืม
ตอนนั้นจะเป็นราคาหุ้นที่ดีที่สุด
ก็ตอนแรกมันเห่อกันเฉยๆออกแม่อยากรู้จริงว่าเสียค่า พี อาร์ ไปเท่าไหร่
พี่รู้สึกว่า พี่รู้สึกว่าไอ้ อะไรนะ ไอ้ปตทหลักอ่ะมันกำลังจะเจ๊งเว้ยไม่งั้นแม่งไม่ดัน โอ อาร์ ขนาดนี้หรอก
อืม
เพราะดูสภาพคล่องของธุรกิจแล้วมันก็แบบ ก็เห็นได้ชัดว่ามึงเจ็บเยอะอะ
ไม่มัน
เพราะว่ามึงน่าจะมีหนี้แบบ หนี้เกินดุลเยอะแล้วก็ทีนี้พอรายได้มึงหดจาก การขายน้ำมันแล้วไหนจะ อะไรอ่ะทั่วโลกก็เริ่มเน้นพลังงานไฟฟ้า
มัน
ตายดีทีเนี้ย
มันปรับมันปรับตัวช้าไง เดี๋ยวโทรถามไอพิมพ์ก่อนว่างป่ะ
ไม่ปรับเลยเว้ยคือ
อืมไม่มีกระดิก
มันแบบ ไม่มีเฮียเลย
เออ
<laughs> คือมันใช้เส้นสายเข้าไปบริหารกันเยอะบริษัทมันก็เลยจะล้มอะ เขาถึงว่าบริษัทไหนใช้เส้นสายในฝ่ายบริหารน่ะไม่รอดสักบริษัท
อืม
ไปดูดิมีบริษัทไหนรอดบ้างปัจจุบันอ่ะเหี้ยตายหมดอะช้าไอ้เหี้ย
เอาชิบหายไอพิมพ์เปลี่ยนเบอร์เหรอ
อ่ะ ดังนั้น ไปเข้าคอร์สไอ้นี่มาของวาลีแห่งใจแนะนำ ดีมากสอนให้รักตัวเอง ประเทศไทยแม่งไม่ค่อยมีแบบอะไรแบบนี้เยอะ แม่งมีน้อย
แทบไม่ค่อยมีเลยแหละ
อืม
เอ้ยพิมพ์ไปไหนเนี่ย
ไปนี่เปล่า ไอ้เทสอะไรนะเทสขอนแก่นอะ
มันเป็นออนไลน์นี่
ออฟไลน์ไม่ใช่เหรอ
ออนไลน์
ออนแล้วเหรอ
มันเป็นออนไลน์แต่แรกแล้ว
อืมมันบอกจะเป็นออนไลน์แล้วใช่ไหม
เออมันลงทะเบียนอยู่ก็ว่าไปมันลงมันไอร่วมงานฟรี เป็นแบบออนไลน์
น่าจะแบบตัดปัญหาแม่งเลยเฮีย
เบื่อแบบแม่งไปไหนมาไหนไม่ได้คืออยากหาข้ออ้างไปเที่ยวมากเลยแบบแม่งไม่มีอะไรแบบให้เป็นข้ออ้างเลย ตอนแรกก็กะว่าแบบเออที่ขอนแก่นว่าหาข้ออ้างไปเที่ยวไอ้เหี้ยสรุปจ้า
นี่ไงมันจะมีเทสอันเนี้ยเทสไอหอการค้า
เป็นข้ออ้าง
ของไอ้ก๊อตอะ
แต่ว่าแบบเออที่ขอนแก่นว่าหาข้ออ้างไปเที่ยวไอ้เหี้ยสรุปจ้า
ก๊อตที่เราเจอในเนี่ย นี่ไงมันจะมีเทสอันเนี้ย
ก็ได้นะอันนั้นก็ ก็ก็ก็เป็นข้ออ้างได้นะก็นอนแถว
เทสไอ หอการค้า
เป็นข้ออ้าง
ของไอ้ก๊อตอะ
วิภาวดีหรือไม่ก็นอนแถวธรรมศาสตร์อะไรเงี้ย
อืม
แล้วขับรถไปหน่อยนึง เนี่ยเขาเปิด อยู่อะลองเข้าไปดูดิ
ของเท็จไหน
เทสไอ ยู ซี ดี ซี ไอ ยู ที ซี ซี อะไรสักอย่างเนี่ย กูก็อยากสมัครนะแต่กูไม่รู้จะจะไปได้หรือเปล่าเพราะ ไปวลีแห่งใจมามันก็
อืม
หมดไปหนึ่งโควต้า เพราะถ้าไปสองเดือนติดกันกูโดนฆ่าแน่
อืม
เก็บไว้ไป TEDx Bangkok บ้างก็ได้
มันจัดถึงวันไหนมันจัดวันไหนวะเนี่ย
จัดวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนหน้า พอดีมีเวลาให้เตรียมตัวเป็นเดือนเลยเกือบเดือนเลย
เราอ๋อเราต้องสมัครแบบเลกูล่าแล้วนี่หว่า ทีมแมสออฟเมื่อไหร่เราที่จะสวมหน้ากากโอ้ยเหี้ยทำไมทีมมันดูน่าสนตีนจังวะ
อืม อะไรนะเมื่อไหร่เราจะเลิกสวมหน้ากากเหรอ
เออ
ถ้าธีมก็น่าสนใจนะถ้ามองในมุมที่ว่า ถ้ามองในมุมแบบ เรียกว่าอะไรอะ มองในมุมสังคมอะเออพี่ว่ามันก็น่าสนุกดีเพราะว่ามันก็น่าจะฟังว่าเออถ้าเราถอดหน้ากากออกมันจะเป็นยังไงไง
อืมแต่คือไม่เคยใส่อยู่แล้วไง เฮียไงก็เฮียกันอยู่เลย
Not fake ใช่ไหม
ไม่รู้จะเฟซไปทำไมอ่ะคือถ้าเกลียดขี้หน้าก็ไม่คุยด้วยแค่นั้นแหละจบ
อืม กูก็เหมือน <laughs> กูก็ไม่ชอบกูก็ไม่คุย
เออ
ถึงคุยก็จะคุยแบบเออเออเออจ้ะแล้วก็ไม่คือไม่สาวความยืดอะ
เออใครเป็น speaker บ้างเนี่ย
เออชิบไป
อืม
ก็ลองหาชื่อก่อนก็ได้แล้วค่อยว่าจะซื้อไม่ซื้อ
มันพวกนี้ยังได้อยู่ไหม บัตรห้าร้อย
นี่สะเก็ดเงินแม่งลอกอยู่นั่นแหละเหี้ยรำคาญละ
อืมไอพิมพ์ไอ
แต่ก็ดีนะแม่งจะได้หายหายสักที
พิมพ์ไปไหนนี่
อืม ยังไม่ถึงห้องหรอไปดื่มอะไรวะ
ไม่ไม่รู้จะถามก่อน
ชอบจังตอนนี้ที่ยังไม่มีคนฟังอะเพราะแม่งรู้สึกฟังเองก็รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อะไร
พอดแคสต์เราอะ
อืม
มันก็แบบเหมือนเด็กคุยกันเนี่ย ก็สนุกดี
ไม่ไม่ไม่ใช่เด็กคนเราเราแค่มานั่งแบบว่าเออมันเรียกว่าอะไร group group therapy แต่มีสามคนอะ
เออที่แบบนั่งด่าคนนู้นคนนี้ไปเรื่อย
เออ จริงๆอันนี้ก็ stream อยู่นะแต่แบบเดี๋ยวค่อยไปตัดออกเอาทีหลังก็ได้ teaser จากแคปเปสองพันสิบแปดเอ้านี่มันไอเอาห่างไปปีหนึ่งเลยเหรออะไรอ๋อสองพันเก้า part สอง
อะไรอ่ะ
อ๋อ มาของของ ยู ที ซี ซี นี่แหละ
อืมมันก็ปีต่อปีนี่
อืม
ไม่ก็รอแบงคอกก็ได้นะแบงคอกก็สนุกดี
คน ประเด็นคือ
ของแบงคอกอะมันจะได้เจอคนเยอะกว่า
อืม
ยู ที ซี ซี มันจะไม่ค่อยเอื้อให้คนได้คุยกัน
ไม่รู้แต่ถ้าไม่มีไม่ ไม่มี after party ก็ไม่ไม่ไม่น่าไปอ่ะ
มี after party หมด
อ่าแต่ว่า ไม่รู้ว่ามันอย่างนี้ป่ะ กล้าที่จะอองเอียงวะ ก้าวยักษ์ใหญ่ในวิทยาศาสตร์ แล้วก็ไม่เห็นมีชื่อ guest speaker ในรอบนี้เลยที่แบบเวลาเขียนเออแต่คราวที่แล้วของธรรมศาสตร์ก็ไม่มีนี่หว่า ทำไมวะมึงจะปิดมันเป็นความลับทำไมวะ
อาจจะยังหาไม่ครบ Guest speaker มันจะมาตอนใกล้ๆงานออกอ่ะ
โอ้ บางทีก็รู้สึกแบบว่ามันควรจะเสร็จก่อนเพราะว่ารู้สึกแบบมันมันมีความสำคัญนะในการที่เราแบบจะเข้าร่วมอะไรสักอย่างเนี่ย
อืม ครับ
ดูดิเงินไม่เห็นเข้าเลย
ไม่ว่าง
ก็มีพวกมึงอยู่แค่นั้นไม่ใช่เหรอ
คือแบบเออก็พวกคือเข้าใจไหมว่าแบบคือทำไมถึงตอนเนี้ยแล้วทำไมไม่เกิดม็อบที่มันดูดีเพราะว่าหนึ่งคือพวกมึงยึดติดกับลัทธิบูชาตัวบุคคลมากเลยทั้งที่อภิปรายไม่ไว้วางใจเสร็จอ่ะนี่คือช่วงที่จังหวะที่แบบว่าแม่งจะแทงแบบแทงแทงกันยับยับเลยอ่ะ คือ
เออมึงหาข้อมูลเติมเข้าไปสิเฮีย
อืม แล้วแบบแต่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันไหมก็ไม่นอกจากไอ้เรื่องตั๋วช้างก็ ไปพูดเรื่องตั๋วช้างมันก็ยังไงอะคนไม่ค่อยนั้นอะคือเอาข้อมูลมิ่งขวัญมาพูดอะเรื่องไปปลาใส่หน้าอะไรเงี้ยปลาใส่เรื่องเศรษฐกิจไป ไม่รู้จะด่า
อืมอย่างนั้นเนี่ยมันจะทัชคนมากกว่า
ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วคือแบบคือมึงไม่มึงไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมคนถึงไม่ออกมาเพราะว่าเศรษฐกิจมันแย่ถ้ามึงทำให้เขาเห็นใช่ว่าเศรษฐกิจเนี่ยนะถ้าเราแก้กฎหมายเนี่ยแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นมันทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นยังไงคือ คนไทยไม่ต้องการความชัดเจนอะถึงว่าเราจะเป็นคนแบบว่าคนไทยมันจะแบบว่า ขี้เกียจอะแต่ถ้ามีความชัดเจนให้โอเคเขาก็ยินดีทำตามเป้าหมายอะไรเงี้ย นี่
อืม
ไม่มีหาเลยเลย เอาแต่พูดเรื่องอะไรตั๋วชงตั๋วช้างเรื่องไอ้เหี้ยเอ้ยตำรวจต่างจังหวัดเขาสนใจไหม
คือความอัปยศของตำรวจอะที่เขาซื้อขายตำแหน่งมันมีมาตั้งนานแล้ว
เออ
คำถามคือ มึงต้องมองให้ออกว่าเอ้ยเขาเขาไม่โอเคกับตัวช้างหรือเปล่า
นั่นดิ
มันมีคนไม่โอเคกี่คนดีกว่าคำถามเนี้ย
อืม ไม่แล้วตั๋วช้างมันไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะว่าตั๋วช้างมันเป็นเรื่องเข้าหน่วยของ
อืม
เอ่อที่อารักขากษัตริย์อ่ะ เขาไม่ค่อยความสนใจกัน
เออซึ่ง เออซึ่งหน่วยอื่นเขาก็ได้ประโยชน์นะแค่หน่วยอารักขากษัตริย์เองที่เป็นปัญหา
คือ
ที่โรมเอามาพูดอ่ะมันก็มีแค่หน่วยนี้เองไม่ใช่เหรอ
คือคือปัญหาที่ผมว่าโรมอยากให้โฟกัสไม่ใช่เรื่องที่ว่าเขาจ่ายกันเท่าไหร่ผมว่าอยากให้ปัญหาโรมอยากไม่รู้ว่าโรมอยากจะให้โฟกัสปัญหาว่าที่โดนทำลงวินัยเพราะว่าปฏิเสธที่จะใช้ที่จะเอาตั๋วเนี่ยที่หรือปฏิเสธที่จะเข้าร่วมการฝึกของเก้าศูนย์สี่เนี่ย ผมว่าพอยต์อยู่ตรงนั้นมากกว่าแล้วไปโดนทำลงวินัยที่แบบมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาไหมที่จะตอบปฏิเสธอะ
อืม
เออ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยพวกคือมัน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  miss point อ่ะมันไม่ใช่ point ที่แบบคือมึงชอบพูดว่าหนึ่งหนึ่งสองทำให้พวกมึงแบบว่าโดนยำยีแต่พอถึงตั๋วช้างปุ๊บ มันมี point ที่สามารถเอาขึ้นมาได้คือถ้ามึงปฏิเสธมึงก็จะโดนทำลงวินัยซึ่งไม่ใช่เรื่องมันเป็นเรื่องการรอนสิทธิและเสรีภาพอะไรเออเออมันผิดผิดระเบียบแบบแผนไปหมดเลยคือแบบมึงก็ไม่มาพูด
ไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องอ่ะอืม
อะไรเงี้ยอะไรวะ
อืม มึงก็พูดแต่หนึ่งหนึ่งสอง
เออ
ซึ่งคำถามคือหนึ่งหนึ่งสองอ่ะ มันเป็นหมิ่นประมาทเลยนะเว้ย
อืม
แล้วพวกมึงหมิ่นประมาทจริงอ่ะ
คืออย่างที่คุยกับคนที่เอ่อเอ่อเดี๋ยวนะวันไหนนะที่คุยกันนะครับเขาวัน พฤหัส คุยกับขับไอ้ขับเขามันมีห้องหนึ่งที่สร้างมากวนตีนก่อนตอนแรกแล้วหลังๆก็พยายามแบบเอาวิชาการเข้าไปใส่ เขาทุกคนบางคนก็รู้สึกเริ่มคิดนะว่าเอ๊ะจริงๆแล้วอ่ะคือ
อืม
คือนี่ก็ด่าไปเอ่อใส่ความคิดนิดนึงว่าจริงๆแล้วอ่ะที่ฝั่งนู้นเขารู้สึกว่าไม่อยากร่วมเพราะว่าไอ้ตัวแทนของม็อบอ่ะแม่งดูก้าวร้าวไปปะอันนี้คือหลายๆคนพูดไอ้คนในวันนั้นอ่ะเขามีคนเสนอมา
ใช่มันจะมีพอดแคสต์ของ ของซี อี โอแสนสิริอ่ะเขาพูดเลย
อืม ใช่
ว่าเฮ้ยเนื้อหามันคือคอนเทนต์มันดีนะแต่คุณแบบ
อืม
สื่อสารไม่ดีอ่ะ
ทุกอย่างที่มึงแสดงออกมันเป็นการคุกคามอ่ะ
เออมันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่การเรียกร้องนะมันคือการคุกคามคือมึงแบบพวกเราคือมันไม่ต่างกับกกปสทำไง
อืม ใช่
สิ่งที่พวกมึงทำอ่ะ
คือเขาคือ
แล้วคือ
เอาก่อนเลยก่อนเลย
คือพวกมึงแบบมึงไม่เข้าใจว่าเขามองมึงเป็นศัตรูจริงๆนะเว้ย
อืม
มึงจะมานั่งบอกให้เขาพูดว่าเฮ้ยอย่ามองพวกกูเป็นศัตรูไม่ทันแล้ว
คือถึงคนเพราะเงี้ย
กูพูดได้แค่ว่ามึงไม่ทันแล้ว
คืออย่างเมื่อวานมีวันนั้นมีคนบอกว่าเนี่ยจริงๆเราให้คนอื่นอะไรขึ้นมาแบบว่า ตาก็ตาสว่างได้คือแต่อยากบอกว่า point คือ represent อะ ตัวตัวแทนของผู้ชุมนุมมันดูก้าวร้าวแล้วคนก็เลยไม่ค่อยชอบ
ใช่มันคือมันดูไม่ให้เกียรติทั้งสองฝ่ายอะ
ใช่ คือทั้งนั้นคือ
มันเหมือนแบบพวก
คือแบบ ยังไงเดียวคือ
มันมันเหมือนมันเหมือนพวกแบ็คแบ็คไลฟ์แมทเทอร์ที่ใช้ความรุนแรงอะในความรู้สึกพี่แล้วพี่ก็รู้สึกว่ากูไม่เห็นด้วย
ใช่ แต่จริงๆตอนนั้นชอบทำที่พูดอย่างหนึ่งคือ all life matter คือแบบอ่ะโอเคมึงเข้าใจว่าอาจจะพูดมาแก้ตัวแต่แบบ ไอ้เหี้ยจริงๆแทนที่จะ Black Lives Matter มึงต้อง all life matter คืออเมริกาและภาพภาพภาพของอเมริกาที่ออกมาคือการที่แบบ คนขาวแม่งกระทำยำยีกับคนสีผิวทั้งหมดอะ ทั้งๆที่แม่งก็เป็นส่วนน้อยเลยนะ แล้วก็ส่วนใหญ่แม่งก็อยู่ในพรรคที่ไอ้พวกรัฐที่เป็นแบบรีพับลิกันอะ
อืม
เออ คือแบบ พวกมึงก็สำเนียกตัวเองกันนิดนึงว่าแบบไอ้เหี้ยชาติมึงอะบิวบิวขึ้นมาบนอะไรไม่ใช่ เออจริงๆอเมริกาก็พอพักกันได้ในประเทศแรงเหมือนกันนี่หว่า
ใช่พับกันด้าแรง
กูขำมากเลยเพิ่งเพิ่งนึกได้คือนั่งดูแบบหนังอเมริกาเลยเยอะแล้วแบบอืมพวกมึงก็พอพักกันได้กันเก่งนี่หว่า
พับกันด้ามันต้นแบบมาจากอเมริกาไม่ใช่เหรอ
เออเนี่ย
อ๋อไม่มันมาตั้งนานแล้ว
มีกันนานแล้วแต่แบบอเมริกานี่แม่งเก่งมากเลย อย่าง ซูเปอร์โบว์เนี่ยทำไมแบบรู้สึกแบบไอ้เหี้ยแม่งกูภาคภูมิใจมากเลยที่กูไม่ใช่คนอเมริกันเนี่ย
มันมันน่าภาคภูมิใจมากอะ
เออ
ซูเปอร์โบว์ คือแบบแม่งแล้วแม่งตั๋วจองยากด้วยเฮียตั๋วจองข้ามปี
อืม เออพูดถึงเนี่ยพูดเออวันนั้นพูดเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีขับเฮาพูดเรื่องศูนย์รวมใจไทยทั้งผองอยู่
ซูเปอร์โบว์
คือวันนั้นก็
ไม่อยากฟังแต่แม่งไม่เปิดแม่งยังไม่มี Android
อืม
แต่พอ Android เข้าไปมันก็น่าเบื่อแล้วล่ะ
ไม่ไม่ผมว่ามันน่าเบื่อหรือไม่น่าเบื่อมันขึ้นอยู่กับว่า topic ที่เราเราเข้าไปฟังอะ อย่างผมบางทีก็เข้าไปฟังช่องต่างประเทศเยอะบางทีก็มีแบบพวกแบบของ ซี ไอ เอ หรือพวกอะไรแบบเอ้ย เอฟ บี ไอ หรือพวกอะไรเงี้ยแบบ มาแนะนำเรื่องวิธีการ negotiate แบบการเจรจาอะไรอย่างนี้แบบมันก็มีแบบพวก Clubhouse ต่างประเทศสาระมันจะเยอะอยู่ Clubhouse ไทยคือคือเห็นว่าประเทศไทยมันที่อยู่ขนาดไหนที่ว่า
อืม
Clubhouse มันมีแค่สองเรื่องการเมืองกับธุรกิจอะ มันไม่มีอะไรให้แบบว่า เอ่อไลฟ์สไตล์ก็แบบมีแต่แบบเรื่องกินเรื่องแบบคือมันไม่มีความแบบ เอ่อ life experience ยังไม่ค่อยเยอะอะหรือแบบมันออกแนวหาแสงมากกว่า
อืม
ถึงไม่ค่อยเข้าห้อง ในแบบ Clubhouse ประเทศไทยอะ
แต่พี่ชอบฟังของนาเน็กนะพี่ว่าดีแม่งเป็นแบบวิชาปรัชญาที่ดี
อืม เอาจริงนะบางทีเข้าไปฟังพวกอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบว่าอืม มัน มันบางทีก็แบบว่าคนคุยมันก็ไม่ได้มีแบบ คือคนมันชอบตั้ง bias กันนะคนไทยอะ
อืม
คือพอมันเริ่มที่ bias ปุ๊บ หัวข้อบางทีมันก็ไม่น่าฟังเลย
อืม
เออ อย่างแบบบางทีที่แบบเสียภาษีบนสวิตคุณภาพชีวิตโลกที่สามที่เข้าบ้าเข้าไปแบบไอ้เหี้ยเข้าไปแม่งจะ bias กันบอกว่าวะ แล้วบางที
เอาจริงๆไหมเสียภาษีอ่ะแม่งได้อะไรกว่าที่คิดเยอะเลย
ปะปะ
โลหลุดเหรอ
เอออยู่ไม่ไม่เมื่อกี้เสียงมันดังก็เลยหยุดพูดไปก่อน
อืม เสียภาษีอะถ้ามึงเสียภาษีถูกต้องอะมึงกู้เงินง่ายนะเว้ย
อืม แต่ประเด็นคือ คนไทยมันมีปัญหาอย่างที่แบบ เวลาเสียภาษีมันรู้สึกแบบไอ้เหี้ยได้ไม่คุ้มเลยได้คืนไม่คุ้มแต่ เอาที่ส่วนหนึ่งก็รู้สึกมันก็ไม่ได้คุ้มมากแต่แบบปัญหาคือมึงจะเสียภาษีเฉยๆแล้วมึงจะไม่ไปแบบว่าเอาเอาเอามีดไปเสียบแบบไปจี้คอสสมึงเนี่ยหรอว่าแบบเฮ้ยมึงอ่ะ
อืม
ได้รับเลือกตั้งแล้วอ่ะ มึงไม่ใช่พัฒนาส้นตีนอะไรเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย คนไทยแม่งอีเรื่อยเฉยแฉกมากคือแบบแถวบ้านผมมันถนนแม่งโคตรแย่เลยแล้วแบบไอ้เหี้ยเปอร์เซ็นต์อุบัติเหตุกูตีได้เลยอย่างน้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
อืม
คือสภาพแบบวันนี้เนี่ยหน้าบ้านเลยเป็นที่กลับรถใช่ไหม
เออ
ผมกลับรถอะผมจะไปซื้อของที่โลตัสไง เจอคนแก่ออกมาจากโรงพยาบาลแล้วแบบเขามีวีลแชร์มาแล้วแบบก็งงเขาจะไปไหนวะขับตีโค้งเสร็จปุ๊บมองกระจกหลังปุ๊บ
เออ อืม
พี่มันเป็นถนนสี่เลนเว้ย เออยายแกเข็นตา
อืม
ข้ามฝั่งตรงยูเทิร์นแบบแม่เจ้า
ฮะ
จริงเขาเข็นข้ามยูเทิร์นอ่ะเออเขาเข็นวีลแชร์ข้ามยูเทิร์นอ่ะ
ด้วยวีลแชร์นะ
คือแบบเห็นแล้วแบบ โอเค คืออยู่ชนบทได้อะไรมากกว่าที่คุณคิดคุณจะพบแบบแบบเย็ดเข้เยอะมากอะ คือเรื่องเย็ดเข้เยอะมากอะบางทีอะแบบโอ้เหี้ย เรื่องถนนนะมันทำ
รถมันไม่ค่อยผ่านว่ะ
เอ่อ ถนนเส้นนี้คือสองศูนย์หนึ่งเป็นถนนเชื่อมระหว่างเมือง
อืม
และช่วงนี้เทศกาล เพียบ
อืม
แกก็อาศัยจังหวะรถมันโล่งสองฝั่งพร้อมกันแกก็ใส่เกียร์หมาเลย โอ้เห็นแล้วเหวออะ คุณภาพชีวิตมันย่ำแย่ขนาดไหนคิดดูแบบคือสาเหตุหลักที่มันย่ำแย่เพราะว่า ตัวอำเภออ่ะมันยึดติดกับถนนเส้นสองศูนย์หนึ่งมากเกินไปคือทุกอย่างมันมันอยู่ติดกับถนนเส้นถนนหลวงไงมันไม่ได้มันไม่ได้แบบคือเมืองมันไม่ได้กระจุกอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งอ่ะทั้งที่หลักการจริงๆคือเมืองควร
อืม อืม อืมอืม
อยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเท่านั้นถ้ามีถ้าจะข้ามฝั่งก็คือต้องมียูเอ่อสะพานยูเทิร์นอ่ะ ข้ามถนนตัวนี้เอาแต่กลับกันคือมันไม่มีกฎหมายอะไรมาบีบตั้งแต่แรกตรงนั้นสุดท้ายทุกอย่างก็เลยแบบ
อืม
เลยตามเลยทุกอย่างก็เกาะไปกับถนนเป็นปลิงยาวไปเลย
อืม
เออ
อืม
อืม แล้วแบบสสนั่นก็ไม่ทำหาอะไรเลยแบบอย่างตรงเส้นสองศูนย์หนึ่งเหมือนกันตรงมันมีช่วงนึงที่เป็นแบบ ตอนแรกมันไม่มีเกาะกลางไงเขาก็มาทำเกาะกลางตรงสี่แยกยาวไปจนถึงสะพานข้ามทางรถไฟแล้วตรงนู้นก็มีเกาะกลางฝั่งนี้ก็มีเกาะกลางมันมีอยู่ประมาณ
อืม
ฮัลโหล
ฮัลโหลได้ยินอยู่
ไม่ก็จะโทรถามไงว่าจะมาหรือเปล่าวันนี้ พอดีฉันทักเบอร์แกหาย
อืม ถ้าไม่มาก็ ยกยอดไปวันอาทิตย์ก็ได้
ถามบอถามบอ ฮะ อ๋อเป็นไร น่าสงสารอ่ามันเปิดไลฟ์แล้วก็เดี๋ยวค่อยๆเฟดตัวหายไปก็ได้
อะไรนะเป็นไร
ไม่ไม่ก็เข้ามาใน Discord ตั้งคุยกันเล่นก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยหายไป
ไม่เดี๋ยวค่อยคุยกันว่าจะเอาไหมถ้าไม่เอาก็เป็นอาทิตย์หน้าก็ได้เลื่อนๆไปเถอะเหี้ยไม่ต้องมีอะไรจริงจังขนาดนั้น
เดี๋ยวเข้าเข้ามาคุยใน Discord ก่อนเข้ามาคุยกันใน Discord ก่อนมึงคือตอนนี้คนหนึ่งอยู่ Messenger คนหนึ่งอยู่ Discord กูจะคุยไงเนี่ย
<laughs>